เย็บให้ได้เดินทางออกจากก้นหอยครับ เวลาเย็บนะลูกหนูต้องเย็บบนเส้นดำ เย็บเรื่อยๆแล้วห้ามออกจากเส้นดำความสนุกสนานก็คือว่านอกจากห้ามออกจากเส้นดำแล้วต้องทำภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ พร้อม เริ่มครับ ตรงกลางนี่ยากมากครับมันกลมมากครับ
มันมันโค้งมาก
มันโค้งแบบระยะโค้งมันน้อยมาก
เออเออเออ ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ช่วงแรกจะยากสุดครับ
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้ง่ายขึ้นนะครับเหลือสี่สิบวินาทีลูก
เยี่ยม ดีมาก
ดีมาก
ดีมากดีมากไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วเอาแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
เหลือสามสิบวินาทีลูก เวลาเหลือเยอะลูก
ครึ่งแล้วครึ่งแล้ว
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
สบายสบายได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้อยู่ทางเดียว
เหลือ
สบายสบายลูกค่อยๆไปค่อยๆไป
สบาย
สิบห้าวินาทีลูก
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว ชัวร์มาก
สิบวิลูก
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เสร็จแล้วค่ะ
เรามาดูกันนะครับไล่มาเรื่อยๆกลมออกมาเรื่อยๆแล้วก็
ครับ
โอ้ มาพลาดตอนท้ายครับ
ตอนไหนฮะ
คือตรงนี้ครับตรงปลาย
ออกจาก
ตรง
คือ
เส้นนะ
ปลายก็ตัดออกไป
ก็ให้ออกจาก
ฮะ
อ่าอ่า
ก้นหอย
ก็ให้ออกมาไ
มา
ก็บอกให้ออกจากก้น
ง
อ๋อให้ให้ออกจากก้นหอย
หอย
ใช่ครับ
จ้า
โดยที่ไม่เลยเส้นดำ
อ่า
ใช่
ก็ถือว่าภารกิจนี้ผ่านฉลุยครับ
โอ้